Of Prince of Songkla University Science Park. Nice.
สวัสดีครับ Director of นราธิวาส
Office of Education.
เรียกว่าน้ำใสค่ะ ซึ่งทำงานอยู่ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา
Supervisor Narathiwat Primary Education.
Semua. Saya nama Radiah Saledin. Saya guru dari
การผ่านทุกท่านครับกับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมเพื่อ และลงปฏิบัติเองนอกจากนี้ยังสามารถนำเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์ในการ
ขอเรียนเชิญภาคีเครือข่ายทุกท่านนะคะร่วมถ่ายรูปพร้อมกัน และขอเรียนเชิญนะคะ Ambil buku gambar sekali lagi sama di depan. Ya, silakan di depan. ค่ะแล้วก็ถ้าไม่มีนะขอตัวแทนจากศูนย์วิทยาได้ค่ะค่ะก็ขอขอบคุณนะ Terima kasih yang mana memberi
สลับมาเป็นโซลาร์เซลล์ตอนนี้คือมันมีอยู่แค่ 12.9
เปิด มอเตอร์เบาๆก็เรียกหมุนพลิกตาพลิกตาจะได้ครบวงจรทีเดียว ไม่ต้อง
ไม่จำเป็นต้องแข่งนี่เวลามีเข้าโรงงานจะไปต้องผ่านไปอ่านไป นี่masjid ni warga baru macam masjid rosak habis lah.
Model.
Soalan tu lah, satu soalan tu tanya.
Kita jawab betul lah, maknanya kita kata kita dah ada.
Kalau kita ambil idea daripada sini, apa yang boleh kita.